สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องรถบ้านยางโตนะครับ วันนี้จะมาเจอกับรถทรงเชงนะครับ
ทรงเซ็ง
ทรงเชงนี่เจ้าของรถครับ นี่จะมารีวิวคันนี้ครับชุดหน้าก่อนเลยครับผม
จานครับจานเจาะลาซาด้าครับ
ซื้อ โอ้ลาซาด้าซะด้วยครับ
ลาซาด้าครับ
ชุดหน้าไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทรงเชงก็ประมาณนี้ครับ
บูท มีเนียมครับตัวละ20ใส่ตัวเดียวครับ
โอ้มีเนียม แล้วโหลดหน้าเท่าไหร่ครับนี่ดู
หัวหน้า2 นิ้วครับ
2 นิ้วเราชุดหลังเลยครับ นี่
แล้วชุดหลัง
มีอะไรบ้างครับนี่
ท่อครับ
หัวท่อของอะไรครับนี่
ไม่รู้ครับยืมเพื่อน
โอ้โหดูโอ้โหคอใช้ได้เลยนะครับนี่ อันนี้ทำเครื่องไว้แน่เสื้อใหม่ๆเลยเนี่ยครับเดี๋ยวรีวิว
ฝาดำพ่นสีครับชมพูสะท้อนแสง
ครับผม เดี๋ยวพวกอาร์มพวกน็อตอะไรนี่นะครับผม
อาร์มหนุ่ยครับ นะครับอาร์มหนุ่ย
ไป ดูป้ายครับฝั่งนี้น่าจะมีครับ นี่ครับอาร์มหนุ่ยนะครับอาร์มย่น แล้ว
ต่อไปหูเยื้องครับหูเยื้องของหนุ่ยครับ
อ๋อ แล้วสเตอร์ล่ะครับ
14 28ครับ4 28
นี่ โลอะไรครับกับยาง
ล้อบันไซครับยาง45 90
นี่ครับวัยรุ่นทรงเชงหลายๆวัยรุ่นชอบนะครับเบาะอะไรครับนี่
เบาะจิต เลสซิ่ง
อ๋อกิจเลสซิ่งโอ
โป
เรามาดูสเต็ปเครื่องครับว่า เขาทำอะไรบ้างครับนี่สเต็ปเครื่องเลยครับผม
53ครับ
53นะครับไล่เลยครับผมมีอะไรบ้าง
ลิ้นเดิม สปริงวาล์ว แคมช่างเต้นครับแล้วก็หัวฉีดครับ
มันสีนะครับโอ้คันนี้
มีแค่นี้ครับ
ทรงเชงน็อตพอตซะด้วยนะครับโอ้ โหสุดยอดครับคันนี้ เดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนึงนะครับผมไม่ต้องเว้นมากครับเป็นที่ชุมชนนะครับผม นี่นะครับโอ้โหเสียงดีมากครับ ดังดังดังครับดังดังวัยรุ่นทรงเชง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับรถบ้านยางโตขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวันนี้
อย่าลืมกดติดตามผลงานต่อๆไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ